ชะตาโลกก่อนปีใหม่อยู่ที่ปากโจไบเดนสคหนุนทองแต่ดอกเบี้ยพร้อมกดพี่หนวดย่อข่าวจะมาเล่าให้ฟัง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก หนึ่งจุดสามห้า เหรียญสครัสเซียยูเครนรุนแรง ต่างฝ่ายต่างใช้ขีปนาวุธ และยังได้ปัจจัยหนุนหลังกลุ่มโอเปกมีแนวโน้มเลื่อนวันในการเพิ่มกำลังการผลิต ทองคำปิดบวก ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ เหรียญทองไทยพุ่งต่อบาทละ สามร้อย จังหวะนี้คนขอกอดสินทรัพย์ปลอดภัย หรือแม้แต่เก็งกำไรระยะยาว ส่วนสคที่หนุนราคาจะแรงกว่านี้ไหมอยู่ที่ปากโจไบเดนถ้าเขาอนุมัติให้เพิ่มระยะการยิง อีกมุมหนึ่งปัจจัยกดทองมีอยู่ครับ คือเรื่องดอกเบี้ย ล่าสุดนักลงทุนเสียงแตก ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าเดือนธันวาเฟดจะลดดอกไหม ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ ป่ามาจากไหนไม่รู้ สามสี่ วันนี้ซื้อทองรัวๆ เมื่อเช้าช้อนเพิ่ม สองจุดห้าแปด ตัน ฟากบิตคอยยังฮอต ราคาทะยาน หนึ่งแสนดอลลาร์ และมีแววไปต่อเนื่องจากบิตคอยเป็นสินทรัพย์ที่เอาชนะเงินเฟ้อได้ดี ในช่วงที่หนี้สหรัฐสูง รวมถึงยังมีอีเวนต์ในการปรับขึ้นของราคาเป็นระยะระยะชัดเจน ล่าสุดกิโกนิวนำเสนอบทวิเคราะห์ว่า ห้า ปีหลังจากนี้อาจแตะ หนึ่ง ล้านดอลลาร์บ้าบอตารางข่าวเศรษฐกิจวันนี้ตัวเลขไม่นิ่งครับ ปรับบ่อยมากผมยึดจากตอนทำคลิปช่วงเช้านะสามทุ่มสี่สิบห้า PMI ภาคการผลิตและ PMI ภาคบริการคาดการกดทอง และสี่ทุ่มดัชนีเงินเฟ้อจากสถาบัน เอ็ม ไอ ปกติข่าว สอง ดาวไม่ได้หยิบมาพูดครับ แต่ช่วงโฟกัสดอกเบี้ยต้องให้น้ำหนักเขาหน่อย ตัวเลขคาดการเป็นบวกกับทอง วันนี้เราอัปเดตแผนและกรอบการเล่นไปพร้อมๆกันในช่อง NewHighland นะครับ สามารถเทรดสดด้วยกันในไลฟ์และเมาส์มอยหอยสังไปด้วยกันได้ตั้งแต่ช่วงเย็นยันดึก ใครอยากเปิดพอร์ตเทรดหรือสมัครเข้ากรุ๊ปเรียนเพื่อจอยใน community เดียวกับพี่หนวดทักลิงก์ด้านบนโปรไฟล์นะครับ